เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโดนัทต้องมีรูตรงกลาง เรื่องนี้มีที่มาที่น่าสนใจมากเลยครับ จะบอกว่ารูนี้ไม่ได้มีไว้สวยๆนะครับ แต่มันคือทางแก้ปัญหาสุดฉลาดของคนทำขนมสมัยก่อนเลย เรื่องนี้ต้องย้อนไปถึงต้นตระกูลของโดนัทเลยครับ เป็นขนมของชาวดัตช์ชื่อว่าโอลีคุก
เจ้าเค้กน้ำมันเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแค่แป้งก้อนกลมๆทอดในไขมัน แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
คือข้างนอกมันสุกกรอบน่ากินมากเลยนะ แต่พอผ่าดูข้างในแป้งกลับยังดิบแฉะๆอยู่เลย วิธีแก้ช่วงแรกๆก็คือ ยัดไส้ซะเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกถั่วที่ไม่ต้องทำให้สุก อ้าวแล้วถ้าอยากกินแค่แป้งที่สุกทั่วๆกันแบบไม่มีไส้ล่ะ จะทำยังไง จนกระทั่งปี หนึ่งแปดสี่เจ็ด กัปตันเรือชาวอเมริกันคนหนึ่งก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เขาคือกัปตันแฮนสันเกรกอรีที่คิดวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ แต่ฉลาดสุดๆขึ้นมาได้ แค่เจาะรูตรงกลางออกไปมันก็เพิ่มพื้นที่ผิวให้โดนความร้อนแป้งก็เลยสุกทั่วกันหมดเลย ตัวกัปตันเกรกอรีเองเล่าว่าเขาใช้ฝากระป๋องพริกไทยนี่แหละเจาะรูโดนัทรูแรกของโลก
แน่นอนว่าพอเป็นของดังก็ต้องมีเรื่องเล่าสนุกๆตามมาเป็นธรรมดา
มีทั้งเรื่องที่ว่าเขาเอาโดนัทไปเสียบไว้กับพวงมาลัยเรือ หรือไม่ก็ได้ไอเดียนี้มาจากในฝัน แต่ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงนะครับ ไอเดียเจาะรูเนี่ยแหละที่กลายเป็นมาตรฐานไปเลย จากนั้นก็มีคนจดสิทธิบัตรที่ตัดโดนัทแล้วก็มีเครื่องทำอัตโนมัติทำให้โดนัทดังเป็นพลุแตกเลย รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้เฉพาะในอเมริกาประเทศเดียว มีการผลิตโดนัทมากถึง ปีละหมื่นล้านชิ้น และทั้งหมดนี้ก็มีจุดเริ่มต้นจากวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ เรื่องแป้งไม่สุกตรงกลางแค่นั้นเอง
มันก็ทำให้คิดเหมือนกันนะว่ามีดีไซน์เจ๋งๆ ง่ายๆ แบบนี้ซ่อนอยู่ในของใช้รอบตัวเราอีกบ้างหรือเปล่า